พักเรื่องเครียดๆกันบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเมืองเศรษฐกิจนะเรื่องการกินอยู่เรื่องอะไรต่างๆ เรามาพักผ่อนกันบ้างครับ วันนี้ครับ LT Vision ได้นำภาพสวยๆนะครับ ชวนคุณผู้ชมเข้ามาตั้งแคมป์ยนต์พระอาทิตย์อันอัสดง และหมู่ดาวพร่างพรายอย่างค่ำคืน บริเวณเนินเขาเหนือทะเลสาบน้ำเงินอันกว้างใหญ่ ซึ่งตั้งอยู่ในนครหลวงเวียงจันทร์ของลาว โดยทะเลสาบน้ำเงินตั้งอยู่ที่ตอนล่างของแม่น้ำงึม ซึ่งเป็นแม่น้ำสาขาย่อยของแม่น้ำโขง และทะเลสาบแห่งนี้ยังได้รับการขนานนามว่าทะเลสาบพันเกาะในลาวครับ ซึ่งบรรยากาศสวยงามครับ มีโอกาสก็ไปพักผ่อนกันนะครับ เที่ยวเมืองลาว เงินลาวไม่ไหลไปไหนครับ ก็อยู่ในประเทศ และก็ยังได้บุญได้ช่วยท้องถิ่นนะครับ ให้มีรายได้ ให้เกิดการจ้างงาน เกิดการสร้างงานนะครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสำนักข่าวซินหัว